เขมรดิ้นหนักมากเคลมอีกแล้ว ลั่นถ้าไม่แพ้เขมรในตอนนั้น ป่านนี้ตกรอบไปแล้ว ควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 ครั้งที่ 4 ปี 2023 รอบชิงชนะเลิศที่ทีมชาติไทย สามารถชนะทีมชาติบาห์เรนไป 3 เซตรวด ผงาดคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 มาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้จากชัยชนะดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยมีเพิ่มเป็น 50.92 คะแนน ขยับจากอันดับ 60 ของโลก ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 58 ของโลก สำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทย คว้าแชมป์รายการนี้ในสมัยแรก ได้สิทธิ์เป็น1ใน 8 ทีม เข้าแข่งขันในรายการ FIVB Challenger Cup 2023 ในวันที่ 27-30 กรกฎาคม กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 หรือ VNL 2024 ต่อไป และล่าสุดเขมรเคลมไทยอีกแล้วมามุกใหม่ ขอเคลมวอลเลย์บอลชาย ที่ทะลุเข้าไปเล่นใน FIVB ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เขมรบอก ถ้าไม่ได้เห็นเขมรเป็นแรงบันดาลใจ ที่แพ้เขมรในตอนซีเกม ป่านนี้ตกรอบไปนานแล้วสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แม่แม่แม่เหมือนสอบตก และบอกว่าถ้าไม่เสียสละสอบตกก็ไม่ได้สอบผ่านหรอก พูดไปได้เนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกเขามีปมด้อยครับ จริงๆก็เข้าใจได้นะว่าน่าเห็นใจ แต่การมีปมด้อยแล้วไปเที่ยวเคลมด้อยค่าชาวโลกนี่รับไม่ได้ ต้องเจอสวน พวกไม่มีดีให้อวด แต่กลับอวดดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต่อไปไทยเลยต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เขมรในทุกๆกีฬา เพื่อการพัฒนาของกีฬาเขมรใช่ไหมล่ะจ๊ะ คอมเมนต์บอกว่า ต้องบอกว่าไทยได้แรงบันดาลใจจากเขมรว่า การเล่นแบบดักดาน กี่ปีกี่ปีก็ไปไหนไม่พ้นตม โง่หัวไม่พ้นจากอาเซียนสักทีมันเป็นยังไง ถ้าไม่อยากดักดานอย่างนั้น ก็ต้องพัฒนา แล้วไปต่อทวีปเอเชียนะจ๊ะเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กระจอก เขมรเองน่ะ อย่าเสอะเทียบชั้น ดักดานต่อไปเถอะ ชาตินี้หรือชาติไหนๆอย่าได้ผุดได้เกิดอีกต่อไป อย่ามาเป็นภาระให้ชาวโลกเขาอีกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หิวแสงละสิ อยากได้แสงละสิเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศมีปมด้อย ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง เห็นคนอื่นเขามีก็อยากจะได้ของเขานะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วจำใส่กระบาลด้วยนะเขมรว่าทำอะไรกับนักกีฬาต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหมือนคนประเทศนี้สติสตังไม่ค่อยดีเลยเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชื่อแล้วว่าพวกเขมรมันไม่ได้อยู่ในกะลา แต่มันอยู่ในรูนู่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากตั้งชื่อประเทศนี้ว่าเป็นประเทศปมด้อย มีคำภาษาอังกฤษที่เหมาะๆไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พอดีเห็นวอลเลย์บอลหญิงดังทั่วโลก เลยต้องทำผู้ชายให้มัน balance กันมั่งอะนะเหมน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อิจฉานะสิไม่ว่าตัวเองไม่มีปัญญาไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซีเกมที่เหมนจ้างต่างชาติมาเล่นให้นี่ ด้านคูณด้าน กีฬาสากลระดับโลกเอาให้ชนะก่อนนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่เดินเฉียดไปใกล้ก็เคลมหมดไม่สนลูกใคร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากย้ายประเทศหนีมันจริงๆนะไอ้พวกเขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครที่ซื้ออาหารที่ร้านที่มีลูกจ้างเขมร จงรู้ไว้ว่ามันแกล้งเราแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมองสติปัญญาหายากยิ่งในเขมรนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็หน้ามันด้านยิ่งกว่าอะไรอะเนาะพวกเขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศสมองอะไรเนี่ยหลงตัวเองเกินเหตุ ว่างนะก็ตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงาของตัวเองด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตามหาความเจริญให้ทันนะเหมน เรารออยู่ระดับทวีปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สนามมันห่วยไม่ได้มาตรฐาน นักวอลเลย์บอลเขาต้อง save ตัวเอง เขามองเป้าใหญ่กว่าบ้าน เลยเล่นแบบออมมือเท่านั้นแหละ สนามร้อนอย่างกับเตาอบ นักวอลเลย์เหงื่อหยดลงพื้นก็ไม่มีคนคอยเช็ดถู เขาจะเสี่ยงกับเกมห่วยๆทำไม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นิสัยสันดานทาสเขมรเป็นแบบนั้นนะสิครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทั้งโหนทั้งห้อยทั้งเกาะทั้งเกี่ยวแบบเหม็นเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนป่าได้นิดหน่อยก็เฮฮาดูอย่างหัวโขนหน้าตาแปลกประหลาด ก็ชื่นชมว่าเป็นเลิศในปัตตภีหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพื่อนบ้านหน้าแหกยับเริ่มผวาซีเกมรอบหน้าแล้ว ลบคำสบประมาทหลังเคยถูกโห่ไล่ในซีเกมที่เขมร จากกลุ่มของวอลเลย์บอลได้มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ข้อความกันว่ากรี๊ดเราไม่เคยคาดคิดเลย หลายคนอาจจะมีภาพจำที่แพ้เขมรเขมรเคลมว่าเคยชนะไทยได้ก็ปล่อยมันไป เป็นรองอินโดหรือเวียดในย่านอาเซียน แต่การที่ชุดใหญ่ชายไทย ได้แชมป์ AVC บอกเลยว่าลืมซีเกมนั่นไปได้เลย นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีเลย หวังว่าหลายช่องใน YouTube หรือสื่อต่างๆ ให้การสนับสนุนชายไทยไม่แพ้ทีมหญิงนะ ยังไงก็ชาติไทยเหมือนกัน ส่วนหนุ่มๆไทยเราได้ไปแข่ง Challenger Cup คัดเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะไป VNL ที่มีประกอบด้วยทั้งจีนที่ตกชั้น VNL ตูนิเซีย ชิลี ตุรกี โดมินิกัน กาตาร์ และยูเครน วันที่ 27 ไทยเราเจอกับกาตาร์ ซึ่งมองไปทางไหนทีมพวกนี้อันดับสูงยากๆหนักๆ ทั้งนั้น แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับ ขอแค่ไม่กดดันตัวเอง Let's go นะหนุ่มๆ ดังแรงทั้งหญิงและชายแล้ว อยากให้มีวันนี้มานานแล้ว ซึ่งไทยเราทุบทั้งอินโดเหรียญทองและ Vietnam เหรียญทองแดงและกัมพูชาเหรียญเงินซีเกมส์ 2023 พวกนางก็เริ่มผวาแล้วนะ บัลลังก์ซีเกมสั่นสะเทือน สำหรับประเด็นกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ว่าแต่รองแชมป์ซีเกมทำไมไม่มาล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีงบมานะสิ แข่งวนเวียนไปแต่ซีเกมเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงสัยจะกลัวตรวจเจออะไรสักอย่างแน่ๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หวังได้ไหมไม่ต้องสนซีเกมแล้วหาแมตช์ระดับโลกเยอะๆเลย ออกไปเจอทีมอื่นๆและฝีมือจะพัฒนาเอง ศักยภาพวอลเลย์บอลชายเราก็ไม่แย่ พัฒนาได้อีก แต่ต้องเจอหลากหลายทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราอยากไปไกลต้องตีอาเซียนให้แตก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่ซีเกม เหรียญมันเล็กไปค่ะ ของเราต้องไประดับโลกกันแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราล้มในวันนั้นเพื่อลุกขึ้นอย่างเข้มแข็งในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการแพ้ทีมรองบ่อนต้องกลับมาขบคิดเป็นการบ้าน สภาพจิตใจที่พอกดดัน แบกความคาดหวังก็จะเล่นไม่ออก ฝีมือเราดีกันอยู่แล้วเหนือกว่าทุกทีมในอาเซียน มีอินโดที่สูสี ผลัดแพ้ชนะได้ ไทยพอเล่นไม่กดดันเพราะเป็นรองดันเล่นดี วันไหนเป็นทีมเต็งจะเล่นแย่ อินโดตอนเจอขแมร์โดนโห โดนไล่ยังทุบแบบเหนือๆหานักจิตวิทยามาช่วยทีมด้วย ทีมหญิงเหมือนกัน ขึ้นแต้มจะชนะแล้ว ดันปิดไม่ลง พอกดดันแล้วปิดหมด ทั้งทีมชายและหญิง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่เขมรเขาก็แค่แกล้งแพ้จ้ะ ใครจะไปใส่ใจงานกีฬาสีโรงเรียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรมันไม่เจียมตัวพวกมันหรอก เอามันออกจากไทยให้หมดไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราสามารถลบคำสบประมาทและตบปากพวกที่เคยดูแคลนได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรไม่ได้แข่งเหรอเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่มีงบครับ เขาก็เลยไม่ได้มาแข่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตบปากเขมรดับมั่นเหงียนสมน้ำหน้าอินโด โชว์ให้มันดู เรานั่นแหละแชมป์ตัวจริงไม่จกตา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาฝีมือของเราไปตบหน้ามันเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราเหนือเขมรแล้วระดับเอเชียแล้วนะของเราอะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรมันก็แค่ชาติที่ขี้อิจฉาไม่มีน้ำใจนักกีฬาเท่านั้นแหละคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวัดกันที่ความสามารถนะจ๊ะเขมรคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สะใจสุดๆตบหน้าเขมรความได้ผลงานประจักษ์แก่สายตาชาวอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งแต่ในบ้านตัวเองเท่านั้นแหละเขมรน่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาเซียนเราไม่เอาเราเอาแชมป์ทวีปนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านึกถึงคำพูดของน้องนักวอลเลย์บอลว่าอย่าเพิ่งหมดศรัทธาพวกผมนะครับและตอนนี้พวกเขาก็สามารถดึงศรัทธาแฟนๆวอลเลย์บอลได้สำเร็จรายการ VNL Challenger Cup ขอให้สู้เต็มที่ลดข้อผิดพลาดพัฒนาฝีมือต่อไปเพื่อคว้าตั๋วไป VNL กันปีหน้าทีม Thailand จะมีทั้งทีมหญิงและทีมชายค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เขมรเขาแปลงสัญชาติกันมาอื้อเนาะ คงไปแข่งไม่ได้หรอก หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ